เครื่องตัดหญ้าได้บอกเขาไว้ไหมน่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทาง พบกับผมครับนายกฤษดาคำชูจิต ประจำรุ่นที่ 3/62 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์รหัส 3A167 เป็นพิธีกร
ดิฉันสิบโทหญิงจุติมาพรป้องขัน เป็นจิตอาสา 904 หลักสูตรประจำรุ่นที่ 1/61 ค่ะ เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์รหัส B081 ค่ะ เป็นพิธีกรภาคสนามเหมือนกันค่ะพี่หลุย วันนี้นะคะ เรามาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน และบริเวณรอบพระตำหนักทิพย์พิมานค่ะ เราอยู่ที่ตำบลโป่งตารองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา และบริเวณนี้คือวัด ชาวบ้านเรียกกันง่ายๆว่าวัดหนองจอกค่ะพี่หลุย
ครับแล้ววัด เราก็เป็นวัดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับในพื้นที่ของพระตำหนักทิพย์พิมาน นะครับวันนี้เราก็เลยมาจัดกิจกรรมนะครับ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนี่ยจะทำควบคู่ไปกับจะมีบ้านวัดโรงเรียน นะครับตอนนี้เรามาทำที่วัดครั้งที่แล้วเราไปทำที่ชุมชนแล้วก็โรงเรียนมาแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอปากช่อง
ค่ะ
นะครับและตรงที่นี้ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ใช
นะครับเดี๋ยวเรา
่
ไปชมด้วยนะครับวันนี้เป็นในเรื่องของจิตอาสา วันนี้ก็จะมีเด็กๆมาร่วมด้วยนะแล้วก็มีจิตอาสาประจำตำบล
อืม อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็มีทหารจิตอาสาจากพันร้อย หลายๆภาคส่วนนะครับก็ ไปกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ
นะ
ไป
จิตอาสาด้วยการฟัง ครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ โดยรอบบริเวณวัดนะครับ
ใช่ค่ะคือเข้ามาครั้งแรกคือเห็น
ครับก็จะเห็นนักเรียน
โบสถ์สวยมากค่ะพี่หลุย
มีโบสถ์สวยนะแล้วก็นัก่เรียน
ใช ค่ะ
ก็มาช่วยกันด้วย ว่า มีโรงเรียนอยู่ติดกับวัดเลย
อืม
นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็ได้มาทำจิตอาสาด้วยนะ มา เด็กเล่นด้วย
อ๋อเราเคยมาแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราจะเห็นเด็ก มาช่วยกัน
ครับ
อนุวัฒน์มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนหนองจอกครับ
ชั้นไหน
ป.1
ป.1 ชื่อ
ไม่รู้
โอ้น้องอะไร
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาทำอะไรถือตะกร้า
ครับ
แล้วตะกร้า ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไว้ทำอะไรลูก ใส่อะไรเนี่ย
ใบไม้
ใส่ใบไม้แล้วใส่หรือยัง
ใบไม้
เอาใบไม้ตรงไหน
เอาไว้ตรงไหน
ยังไม่รู้
ครับอันนี้เด็กตัวน้อยอยู่ป.1วันนี้มาทำความดี หรือเอาใบไม้เนี่ยใส่เต็มเข่งหรือเปล่าโอเคไหม ครับไปทำกันเลย นะอ้าวพ่อเด็กๆพวกเราช่วยกันทำนะโอเคไหมครับ
ครับ
เฮ้ยสุดเขตโอ้ยสุดเขตสุดเขต
อืม
สุดเขตนี่สุดเขตอยู่ปไหน
ป.5 ครับ
ป.5 โอ้สุดเขต สุดเขต อันนี้เขาใส่ชุดอะไรเนี่ยรู้ไหม
อันนี้คือชุดอะไรคะ
ชุดจิตอาสา
แล้วสุดเขตเป็นจิตอาสาหรือยัง
ยังครับ
แล้วจะเป็นจิตอาสาไหม
เป็นครับ
แล้ววันเนี้ยเรามาทำกิจกรรม ทำความสะอาดที่วัดที่อยู่ติดกับโรงเรียนของเราเนี่ย ถือว่าเป็นจิตอาสาไหม
เป็นครับ
แล้วทำจิตอาสาเนี่ยสุดเขตที่ว่าทำจิตอาสาแล้วได้อะไรบ้าง
ได้ช่วยเหลือผู้อื่นครับ
เนี่ย เราได้อะไรอีก
ครับ ได้บุญครับ
ได้บุญแสดงว่าวันนี้เราทำมันเนี่ยเราได้บุญไหม
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นสุดเขตต้องพาเพื่อนทำนะแล้วก็ตั้งใจทำด้วย
ครับ
นะครับไปสุดเขตขอบคุณนะครับ
ครับ
น้องตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ สุดเขตป.5 นะครับนะเป็นน้องที่อยู่โรงเรียนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวในบริเวณวัดด้วยนะครับ
ใช่
ไปชมนะครับไปชมพื้นที่โดยรอบบริเวณวัด
บริเวณว่าจะมีพื้นที่ที่กว้างมากเลยค่ะแล้วก็ร่มรื่นมากเลยค่ะพี่หลุย
ถ้า ก็เดินไปนะครับก็จะมีพี่ๆจิตอาสา 904 นะครับก็จะมาช่วยด้วยนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆนะครับ โดยพื้นที่นี้ครับก็จะเป็นสะพาน นะครับเป็นสะพานข้ามน้ำนะครับซึ่งทางวัดได้ ทำเป็นประดับตกแต่งนะครับเอาไว้ ให้ ที่มา ทำบุญหรือมาเที่ยวนะครับมาไหว้พระนะครับได้เดินข้าม นะครับเพื่อชมทัศนียภาพบริเวณวัดด้วย
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำ โดยกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ 3 กิจกรรม
สามกิจกรรมใช่ไหม
นะครับก็คือกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณวัด นะครับกิจกรรมตัดหญ้านะครับอีกอันหนึ่งก็คือกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณห้องน้ำนะครับบริเวณวัด
ค่ะ อืมค่ะ งั้นเราไปดู
อันนี้ นะครับถือเป็นกิจกรรมแยกออกไปเลย
อ๋อค่ะ
นะครับซึ่งจิตอาสาเนี่ยเราทำได้นะ สิ่งที่ควรทำห้องน้ำเนี่ยนะครับนะเราต้องช่วยกันนะครับจะเห็นเด็กตัวน้อยๆเรามาเจอเด็กตัวน้อยสองคนนี้บ้าง
คนสวยค่ะ
คนสวยมาแล
โอ้โห
้ว
ใบไม้เต็มตะกร้าเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไหนมานี่มานี่มายืนกับคุณลุงหน่อย อ่ะ มายืนตรงนี้ลูกแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ของขวัญค่ะ
ค่ะคนนี้ชื่ออะไร
ปีค่ะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงอัญทิชาประเสริฐผลค่ะ
ค่ะแล้วหนูล่ะคะ
คนนี้นะคะชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงปนัดดามารุมค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันลูก ทำอะไรเนี่ยหนูถืออะไรมา
ใช่ มาเก็บอะไรคะเนี่ย
ดอกไม้
เก็บใบไม้เก็บดอกไม
เก็บใบไม้
้
นะคุณครูพามาใช่ไหมคะ หนูอยู่โรงเรียนอะไรคะ
น้องจอค่ะ
โรงเรียนหนองจอกอยู่ชั้นไหนละ
ชั้นป.1 ค่ะ
ปหนึ่ง
ชั้นป .1 หนูอยู่ชั้นเดียวกันไหมคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เก็บได้เยอะหรือยัง
เก็บ
แล้วขยะมีอะไรบ้าง
หนูอยู่ป.2ค่ะ
อยู่ป .2 เหรอ
<laughs> อยู่ปสองหรือเป็นพี่
เออ
ป
เออ
นะ
.2
งั้นเป็นพี่ป.2เนี่ย ไหนบอกซิว่าวันนี้เราเก็บอะไรบ้างที่เราเก็บมาได้ในเข่งเราเนี่ย มีอะไรบ้าง
ใบไม้ค่ะ
มีใบไม้แล้วมีอะไรอีกลูก
ค่ะ
ขวดพลาสติกแก้วน้ำพลาสติกนะ อ่ะ ยังไงก็ช่วยกันเก็บนะลูกนะ ครับโอเคป่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกด ไลค์กดหัวใจให้กับเด็กๆนะครับในทำกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนหนังของ ทำบุญ เขาเรียกอะไรศิษยานุศิษย์เหรอคะที่เข้ามา
ใช่
สักการะ มาทำบุญเขาก็ต้องได้ใช้ ให้ ถูกสุขลักษณะด้วย
อนามัยสุขลักษณะนะ
อืม
ถ้าเกิดสกปรกเราก็ไม่อยากเข้า
ใช่
นะครับวันนี้ถือว่าจิตอาสา คือ มาแบบว่ามีจิตใจที่ดีมาก ครับการเก็บขยะการ ล้างห้องน้ำมันเนี่ยนะครับ
เห็นคนแก่เขาบอกว่าการล้างห้องน้ำนี่ชาติหน้าจะเกิดมาสวยหล่อเลยนะคะเวลาตาลไปวัดนี่ตาลจะล้างห้องน้ำล้างจานคืออันดับหนึ่งเลยค่ะ
นะครับงั้น ถ้างั้นเราต้องรีบไปล้างห้องน้ำ
<laughs> ใช่
นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามานะครับขออนุญาต พี่ ครับอันนี้มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากพันรมท21ครับ
อ๋อเป็นทหารจิตอาสานะครับ
ครับ
วันนี้พากำลังพลมากี่คนพี่
วันนี้มา23คนครับ
23 คนวันนี้รับภารกิจล้างห้องน้ำนะ
ห้องน้ำครับจุดล้างห้องน้ำครับ
อ๋อแล้วเป็นไงพี่ล้างตอนแรกเป็นไงสภาพ
แบ่ง ก็ตอนนี้สะอาดครับตอนแรกก็
อ๋อ
<laughs> น่าจะทางวัดก็อาจจะไม่ค่อยมีคนดูแลครับก็เลยตอนนี้พวกเราจิตอาสาก็มาช่วยกันขัดครับช่วยกันขัดกันล้าง ตอนนี้ก็สะอาดนะครับ
ครับ
ครับ
โอเค
พอดีน้องนักเรียนเขามาช่วยด้วยครับมีคุณครูเขาพามาช่วย
อ๋อ
อ๋อมีคุณครูพามาด้วยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณครูบ้าง
ใช่ค่ะไปหาคุณครูดีกว่า
นะพี่นะยังไงพาน้องๆทำด้วยนะพี่
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นพี่ทหารจิตอาสานะครับที่มาช่วยกัน แต่วันนี้เราเจอคุณครูแล้ว
คุณครูคนสวยด้วย
นะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณครูหน่อย สวัสดีครับคุณครูสวยนะครับนี่ เดี๋ยวคุณครูแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะชื่อกิติยาอุคำนะคะเป็นครู ประจำอยู่โรงเรียนบ้านหนองจอกค่ะ
อ๋อเราอยู่โรงเรียนติดกันเลยนะ
ใช่ค่ะอยู่ติดกับวัดเลย
คุณครูอยู่โรงเรียนนี้กี่ปีแล้ว
เพิ่งจะมาบรรจุปีนี้ค่ะได้ประมาณ6เดือน
อ๋อบรรจุปีแรก
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วครูสอนชั้นไหนครับ
สอนตั้งแต่ชั้นป.2 จนถึงป.6 ค่ะ
ป.2 ถึงป.6 โอ้สอนหลายห้องเลย
ค่ะครูค่อนข้างน้อยค่ะแล้วก็รออัตราเรียกบรรจุอยู่ก็เลย
อ๋อ
ได้สอนหลายชั้น
ครับโอ้ท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมกดให้กำลังใจคุณครูท่านนี้นะครับสอนหลายระดับชั้นมากตั้งแต่ป.2 ถึงป.6 นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ชอบเยอะมาก
นะครับแค่ระดับชั้นเดียวก็ยากแล้วนะ
<laughs>
แล้ววันนี้คุณครูรับภารกิจในการพาเด็กมาทำกิจกรรมตรงนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกภูมิใจค่ะได้ทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็อีกอย่างก็คือวัดตรงนี้อยู่ใกล้กับ โรงเรียนก็มีการพึ่งพาอาศัยกันวันพระเราก็มีกิจกรรมพาเด็กมา วัดแล้วก็วัดเวลาที่ได้ของบริแบบ มีคนมาวัดมาทำบุญเขาก็จะให้ ของกับ โรงเรียนด้วยพวกน้ำดื่มขนมอาจจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งที่คนมาทำบุญเขาก็จะให้โรงเรียนโรงเรียนก็จะได้ในส่วนนี้ด้วย
อืม
ก็คือวัดกับโรงเรียนพึ่งกันสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือชุมชน
ใช่ค่ะ
เหมือนที่ผมบอกตอนแรกนะท่านผู้ชมก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะครับมันจะอยู่ คู่กันนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เราจะมาดูเด็กเด็กตัวน้อยๆบ้างนะครับคุณครู นะครับ ขัดนะครับ คนละนิดคนละหน่อยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมจำนวน243ท่านนะครับที่รับชมพวกเรานะครับแล้วก็ ให้กำลังใจเด็กๆนะจิตอาสาในวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมชมว่าคุณครูน่ารักจังนะครับตอนนี้คุณครูนะครับคุณครูยืนยิ้มนะครับหน้าแดงไปหมดแล้วนะครับนะคุณครูชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
นุ่มนิ่มค่ะ
คุณครูนุ่มนิ่มนะครับท่านผู้ชมที่สอบถามมานะครับครูนุ่มนิ่มถ้าอยากเจอครูนุ่มนิ่มเนี่ยก็แวะมาที่
โรงเรียนบ้านหนอง
โรงเรียนบ้านหนอง
บ้านหนอง
จอก
จอกตำบล
จอกค่ะ
ค่ะ
โป่งตะลองนะครับ
ค่ะ
คุณครูมี อยากจะแจ้งปัญหาอะไรไหมหรืออยากให้จิตอาสามาช่วยอะไรอีกไหม
ถ้ามีจิตอาสาเข้ามาโรงเรียนก็ยินดีค่ะเพราะว่าของเราก็คือส่วนใหญ่ก็จะขาดแคลนบุคลากรอย่างเช่นพื้นที่ในโรงเรียนเด็กนักเรียนเราก็มีไม่เยอะการดูแลอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีมาช่วยตัดหญ้า หรือว่ามาซ่อมแซมในส่วนของอาคารเรียนหรือว่าอุปกรณ์พวกโต๊ะพวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีค่ะ
ครับ
อืม
ครับเดี๋ยวเราจะประสานให้จิตอาสามาช่วยในการทำกิจกรรมเยอะๆนะครับให้มีแบบต่อเนื่องเนาะในชุมชนของเรานะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณครูที่พาเด็กมาในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของคุณครูนะครับแล้วก็เป็นภาพกิจกรรมเด็กๆนะครับคือการทำความดีนั้นนะครับ ขึ้นไปนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะไปชมอีกจุดหนึ่งกันครับเป็นอีกภารกิจที่ ได้รับมอบหมายมานะครับ
เป็นที่ไหนต่อคะพี่หลุย
ก็จะเป็นอยู่ด้านหลังครับ พี่ตาล จะมีการ พัฒนาด้านพื้นที่ นะครับในการตัดหญ้า
อ๋อ
ไปดูในโซนที่ตัดหญ้าบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
ในระหว่างนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับได้เยี่ยมชมวัดภายในทัศนียภาพใน บริเวณรอบวัดด้วยนะครับ
ได้ค่ะแต่การเดินทางไปจุดต่อไปนี่อาจจะไกลตาลขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจใน ตำบลแถวแถวโป่งตาลองก่อนดีกว่าไหมคะ
อ๋อ ซึ่ง ตอนนี้เราอยู่เขตอำเภอปากช่อง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นเมืองของการท่องเที่ยวพี่ตาลมีที่ไหนบ้างช่วยแนะนำท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะ ที่ขึ้นชื่อสุดนะคะก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ทอดกาน่าวิลเลจ วัดป่าภูหายหลงอันนี้จะเป็น
ที่อยู่บนเขา
ออกแนววัดใช่สวยมากมีโบสถ์ที่สวยมากอยู่บนเขายอดเขาเลยค่ะไร่องุ่นคุณหวานหอเอมิซ่าค่ะแล้วก็สถานที่สำคัญที่สุด คือ มันจะเป็น ความสำคัญทางศิลปะคือหอศิลป์พิมาน ทิพย์ค่ะตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นสถานที่รวบรวมนิทรรศการผลงานศิลปกรรมและจิตรกรรมในฝีพระหัตถ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยาราชนารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรี อีกหนึ่งพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะ ที่ทรงเป็นที่ประจักษ์แก่ประสบนิกรชาวไทยรวบรวมผลงานของพระองค์ท่านจำนวน 193 ชิ้นในอาคาร 2 ชั้นค่ะท่ามกลางความสวยงามและตำหนักทิพย์พิมานเปิดให้บริการชมทุกวัน เวลา 08 ถึง 08:00 ถึง 16:00 ค่าเข้าชมบริการค่ะ 150 บาทต่อท่านเองนะคะพี่หลุย
อ๋อนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะ มารับชมนะครับที่บริเวณหอศิลป์ที่มาทิพย์แห่งนี้ก็สามารถมาชมได้
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่สวยแล้วก็งดงามมาก
ใช่ค่ะ
เป็นภาพศิลปะอันล้ำค่า
ใช่ค่ะแต่ว่าได้ข่าวมาว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วหนึ่งท่านเขาจะมีของที่ระลึกให้คือแก้วของท่านด้วยอะค่ะ
นะครับ โอ้ครับ ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับ นะ แล้วทีนี้ยังใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับถือเป็นโอโซนที่บริสุทธิ์ของจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปเป็น กิจกรรมนะครับเป็นพี่ๆจิตอาสานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต สัมภาษณ์หน่อยนะครับท่านนี้ นะครับ สวัสดีครับพี่ครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับจากหน่วยงานไหนครับพี่
ค่ะ หน่วยงาน
จากที่ไหนครับ
จากของหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
อ๋อจากหมู่บ้าน
อ๋อจิตอาสาใน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้
หมู่บ้าน
มากันกี่คนครับผม
เออมาประมาณสี่ห้าคนที่มารถคันเดียวกันน่ะนะ
อ๋อชวนกันมาทำ
อ๋อ
ใช่
วันนี้ทำอะไรบ้างครับวันนี้ตั้งแต่มาแล้ว
ยังได้แต่กวาดอยู่เลย
ไม่ตะกวาด
แล้วกวาด
ใช่เพราะน้องๆก็เยอะน้องๆเป็นคนเก็บขยะให้เก็บใบไม้ให้
เออ
อ๋อ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ตั้งแต่มา รู้สึกดีใจไหมที่มีน้องๆมีพี่ๆจิตอาสามาร่วมกันมาในวันนี้
ดีค่ะ รู้สึกดีค่ะ ใช่ เห็นคนมาเยอะรู้สึกดี
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสในชุมชนของเราก็ ไปพัฒนาได้นะประสาน
ได้ค่ะ
แจ้งจิตอาสาให้ไปช่วยได้นะครับ
ค่ะ
แต่บ้านพี่อยู่ไกลไหมเนี่ย
เออไม่ไกลค่ะประมาณ2 โล
ประมาณ2 โล
จากวัดใช่
แล้วก็ได้มากราบสักการะพระที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะครับในวัดแห่งนี้แล้วก็ มาร่วมพิธีที่นี่บ่อย
บ่อยอะค่ะ
ถือว่าเป็นวัดประจำตำบลเราเลยไหม
เออประจำตำบลไหมมีหลายวัดค่ะอันนี้คือ
หรือว่ามีหลายที่
อืม
ประจำหมู่บ้านเป็นวัดหนองจอก
ครับ
อ๋อประจำหมู่บ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
อืมครับ แต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะครับ
ค่ะ
ครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมร่วมกันอีกนะ
ได้ค่ะแจ้งได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนะครับก็เป็นพี่จิตอาสาประจำตำบลนะครับ ถ้าเราเห็นจากฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น ในการพัฒนาพื้นที่ในการตัดหญ้านะครับตัดหญ้าทำความสะอาด นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูในโบสถ์
ไปดูในโบสถ์กันใช่ไหม
ใช่ นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ รับชมอยู่ทางบ้านนะครับอยากจะมาร่วมกิจกรรมจิตอาสานะครับณวัดแห่งนี้นะครับในขณะนี้ก็ สามารถมาได้นะครับกิจกรรมเราก็จะ ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงเวลาเย็น นะครับในการทำความดีในวันนี้นะครับ และในการทำความดีในวันนี้นะครับดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ ในวันนี้นะครับในเรื่องของการทำความดีก็คือ การทำความดีทุกคราวเราต้องมีสติกำกับอย่าให้หลงตัวเอง คิดว่าเราดีกว่าคนอื่นหรือดีอยู่คนเดียว เพราะสิ่งนั้นเป็นความ ยกตนข่มท่านเป็นการเพ่งโทษผู้อื่นซึ่งจะทำลายคุณงามความดีต่างๆที่เราได้อุตส่าห์สร้างสม ทำมาให้ย่อยยับลง และเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อความสามัคคีเป็นปึกแผ่นในชาติ นะครับอันนี้เป็นคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนพี่ตาล
ดูรอบรอบรอบโบสถ์ดีกว่าไหมคะ
ชมรอบโบสถ์ก่อนนะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมรอบโบสถ์นะครับในวัดแห่งนี้นะครับซึ่ง สวยมากนะครับที่เราเข้ามานะครับ เป็นทาสีขาวนะครับ เพิ่ง นะครับเดี๋ยวพาเดินชมโดยรอบวัดก่อน นะครับ เราจะไป มีของถวาย ครับหลวงพ่อ มาแล้ว นะครับ ไปกัน ทำหรือยัง
ตัวนี้ใช่เขาเรียกอะไรนะแท่นสีมา
เด็กๆนี่ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยนี่เร็วๆ
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยทักทายโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยนักเรียนโบกมือหน่อยค่ะ
มา ทักทายท่านผู้ชมหน่อย ที่รับชมอยู่นี่ผ่าน Facebook Live นะอันนี้ไลฟ์สดนะนี่
ไลฟ์สดใน Facebook นะใครมี Facebook บ้าง
คนดูเราเยอะแยะเลยอ่ะสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ นี่เขา แล้วเราส่งหัวใจให้ท่านผู้ชมหน่อยส่งหัวใจยังไงทำมือ mini heart นี่ลูก
mini heart แล้ว mini heart ด้วย mini heart
เอาเร็ว ทำด้วยกันนี่ท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย นะครับตั้งใจทำนะลูกนะเอาให้สะอาดเลยนะไหนโรงเรียนเราอยู่ไหนโรงเรียนเราอยู่ตรงไหน นู่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ โรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนบ้านหนองจอกนะครับอยู่บริเวณ ติดกับวัดเลยนะครับถ้ามองไปด้านนั้นจะเห็นเป็นสนามเด็กเล่น นะครับซึ่งพวกเราจิตอาสาเนี่ยได้มาช่วยการพัฒนาแล้วหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์ป่ะ นะครับไปชื่นชมความงดงามขององค์พระด้านใน นะครับ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถอยหน่อยลูก
โอ้ยมีเจ้าถิ่นด้วยนะคะ
นะครับ
เจ้าถิ่นรอรับด้วย
วันนี้เรามาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไปครับเด็กๆ
นะครับเรา ต้องมาทำบุญด้วยนะครับ กราบ ก่อนกราบพระก่อนครับ ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น องค์พระนะครับที่ประดิษฐานอยู่ภายใน แห่งนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่า ครับ904แล้วก็ได้พาเด็กๆที่มาทำจิตอาสาในวันนี้นะครับก็จะมา ถวายนะครับเป็นข้าวสารนะครับแล้วก็น้ำนะครับ นะได้มาทำบุญร่วมกันนะครับ มาลูกมา พวกเรามาขยับมาจับของด้วยกันนะลูกนะ นะครับ นะครับ จะได้ให้ผู้ชมนะครับวันนี้ที่รับชมอยู่นะครับจะได้รับพรไปกับพวกเราจิตอาสาและก็เด็กๆที่มาทำความดีในวันนี้ด้วยนะครับ
ถวายครับถวาย
ถวายนะครับ
กราบได้ไปแล้วกราบ
ครับกราบ
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ อยู่ในพอเราเนาะ เอายกมือไหว้เอายกมือไหว้ก่อน
เชิญท่านผู้ชมรับพรด้วยกันนะครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ สาธุ
พอแล้วกลับเลยแต่เล็กน้อย พูดได้เลย
ก็ขอ อนุโมทนา ในบุญกุศล และก็น้ำจิตน้ำใจ ของคณะจิตอาสา ทุกคนทุกท่าน ที่วันนี้ ได้มีจิตอันเป็นบุญเป็นกุศล ในการที่จะพัฒนา วัดบ้านเรา โดยการนำของ คณะจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งวันนี้ก็มีทั้ง ผู้ ฝ่ายปกครอง ของหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านและก็คณะครูคณะนักเรียน วันนี้ก็ได้มาร่วมกัน ในการพัฒนา สิ่งที่ เรา ถือว่าเป็น ศูนย์รวมใจของบ้านเราก็คือวัด เพราะฉะนั้น ในการที่พระองค์ท่าน ได้ตั้ง จิตอาสาขึ้นมา ก็เพื่อจะรวบรวม จิตใจของเหล่าประสบนิกร ในการที่จะพัฒนาประเทศ ซึ่งที่จริงแล้ว ถ้าพูดถึงประเทศก็คือสิ่งย่อยๆ ในแต่ละส่วนของบ้านเมือง ถ้าเกิดว่าคนเรามีจิตอาสา ในการทำหน้าที่หรือว่าพัฒนาในส่วนที่ เป็นส่วนของที่อยู่อาศัยของ ตัวเองแล้วถ้าทุกส่วนทำทุกส่วน ก็จะเป็นการพัฒนาประเทศไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจ ของท่านทั้งหลาย วันนี้ ได้มาพัฒนา วัดหนองจอกชัยมงคลของเรา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพ ในนามของคณะสงฆ์ ของวัดหนองจอกแห่งนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้พร ให้ท่านทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นไม่เจ็บไม่ไข้ เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง สมความปรารถนา จะนึกจะคิดจะหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จ ในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อเทอญ
ครับเดี๋ยวพวกเรากราบพระนะครับกราบ3 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเด็กๆหันหน้าไปทางนู้นลูก
หันหน้าลงหันหน้าออกไปครับเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงครับ
นะครับ
นั่งนั่งนั่งดีๆนั่งนั่งนั่ง นั่งลุกเข้ามานั่งเข้ามา นั่งนั่งมาขันเรียงขยับขยับตามมา
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็ นะครับได้พาท่านผู้ชมมาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา นะครับ โดยที่เราได้แจ้งไปนะครับแล้วก็ได้มีการแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็น วัดหนึ่งนะครับที่ประชาชนนะครับที่รับชมอยู่สามารถ แวะมานะครับทำบุญนะครับที่วัดแห่งนี้ได้นะครับและวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีที่เราได้มาอยู่ที่ณที่แห่งนี้ร่วมกัน นะครับในการทำบุญนะครับแล้วก็ถวาย นะครับของนะครับแล้วก็รับพรจาก พระร่วมกันนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้รับบุญครั้งนี้นะครับ
ใช่
ก็นะครับสุดท้ายนี้นะครับพวกเรานะครับจิตอาสาพระราชทานนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ หน่วยงานต่างๆนะครับที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาจิตอาสาพระราชทานอำเภอปากช่องจิตอาสา 904 สำคัญที่สุดก็คือน้องๆนักเรียนเยาวชนจากโรงเรียนบ้านหนองจอกนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือ ประชาชนหรือพี่น้องที่รับชมพวกเราผ่านทาง Facebook Live ที่กดไลค์กดแชร์หรือกดหัวใจให้พวกเรานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านนะครับได้ มีปัญหาหรืออยากจะให้ทางจิตอาสา 904 หรือจิตอาสาพระราชทานเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือหรือพัฒนา ในส่วนใดก็สามารถประสานพวกเรามาได้ผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับพวกเรายินดีไปช่วยกันทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่บ้านแก่เมืองนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมในการกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้พวกเราในการทำความดีนะครับแล้วครั้งหน้าเราจะไปที่ใด นะครับจิตอาสาเรามีกิจกรรมเยอะแยะตลอด
ใช่ค่ะ
นะครับในการทำความดีก็โปรดติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้นะครับผมและ ทุกท่านก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
น่ารัก
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย บายกล้องด้วยกล้องด้วย
bye bye นะลูก bye bye ด้วยนะครับ
น้องนี่ครับ